สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ก็มาพบกับครูอินนะคะที่ห้องเรียนออนไลน์อนุบาลสองนะคะ วันนี้นะคะ มาเรียนคณิตศาสตร์นะคะวันนี้ครูอินจะให้เด็กๆนะคะไปเรียนรู้ เรียงลำดับเลขน้อยไปหามากค่ะ ค่ะเด็กๆพร้อมหรือยังพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยนะคะ ค่ะเรามาเริ่มจากการทำ ตัวเลขการทำโจทย์เติมตัวเลขที่หายไปก่อนนะคะเด็กๆครูอินให้โจทย์นะคะโจทย์ข้อนี้นะคะ เรามาทบทวนการเติมตัวเลขที่หายไปก่อนนะคะโจทย์ข้อนี้นะคะ มีศูนย์ต่อไปเลขหนึ่ง นะคะแล้วก็เลขสอง แล้วก็ขีดว่างไว้เด็กๆว่าต่อจากเลขสองเลขอะไรคะที่หายไป อ่าเลขอะไรเอ่ยเลขอะไรเอ่ย อ่าหมดเวลาครูอิดเฉลยนะคะเลขสาม อ่าเด็กๆหลายคนครูอิดเชื่อว่าตอบถูกหลายคนเลยนะคะ ค่ะอันนี้ทบทวนตัวเลขที่ว่าเด็กๆต้องจำกันได้แม่นแล้วนะคะต่อไปโจทย์ต่อไปนะคะ มีเลขสี่ เลข สี่นะคะแล้วต่อจากเลขสี่นะคะขีดว่างไว้เลยแล้วก็ไปที่เลขหก นะคะเลขหก แล้วก็เลขเจ็ดแล้ว แล้วเด็กๆว่า ต่อจาก อันนี้มีแค่นี้นะคะต่อจากเลขสี่เลขอะไรหายไปคะเด็กๆถูกแล้วค่ะเลขห้าหายไปนะคะเก่งมากเลยค่ะ ค่ะเรามาเรียงลำดับเลขน้อยไปหามากกันเลยนะคะเด็กๆเริ่มจาก การที่เด็กๆนะคะทบทวนตัวเลขก่อนนะคะเด็กๆเอานิ้วมือขึ้นมาเลยค่ะ อ่าแล้วพูดเลยนะคะ เอาอันดับแรกเลยศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะคะเอากำปั้นแทนเลขศูนย์นะคะต่อไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่าแล้วทีนี้ครู มีเลขศูนย์ถึงสิบนะคะที่อยู่ข้างบนของครู อ่ะทีนี้เด็กๆพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังคะพร้อมยังอ่าเริ่มเลยนะคะโจทย์ข้อแรก เติมตัวเลขนะคะ โจทย์ข้อแรก มีเลขเรียงกัน สี่เลขนะคะ เลขที่ครูให้มามี สี่ หนึ่ง สาม นะคะ แล้วก็สอง อ่ะเด็กๆว่า เลขที่น้อยที่สุดคือเลขอะไรเอ่ยทวนอีกทีไหมคะสี่ หนึ่ง สาม สองเลขอะไรน้อยที่สุดคะ อ่า วิธีวิธีเราจะเทียบจากตัวเลขข้างบนของครูอิฐนะคะ ศูนย์ในโจทย์ไม่มี ต่อไปต่อจากศูนย์ หนึ่ง ในโจทย์มีไหมคะ อ่าในโจทย์มีเด็กๆเอามาเติมข้างล่างเลยค่ะ นะคะเลขหนึ่งเราจะ เรียงเป็นตัวแรกเลยนะคะของแถวนะคะเอาเลขหนึ่งมาก่อนจะเอามานะคะขีดทับก่อนเลยนะคะขีดกากบาททับ เลยว่าเลขนี้เราเลือกแล้วนะคะต่อจากเลขหนึ่งเด็กๆดูข้างบนสิคะต่อจากเลขหนึ่งคือเลขอะไรเอ่ย อ่าเก่งมากค่ะเลขสองใช่ไหมคะ อ่าเราก็เอาเลขสองมาเติมจากเลขต่อจากเลขหนึ่งเลยนะคะแล้วอย่าลืมกากบาททับไว้เลยนะคะต่อจากเลขสองต่อไป ต่อจากเลขสองคือเลขอะไรคะ ถูกแล้วค่ะเลขสามนะคะกากบาททับ ด้วยนะคะก่อนที่จะเอาลงมานะคะเอาลงมาต่อจาก เลขสองนะคะ สามต่อจากเลขสองแล้วเลขสุดท้ายเลขอะไรคะดูข้างบนก็ได้ค่ะ ใช่แล้วค่ะเลขสี่นะคะแล้วมันก็เหลือตัวสุดท้ายนะคะก็ต้องเป็นเลขสี่แน่นอนเอาเลขสี่มาเติมนะคะ ลองอ่านสิคะหนึ่ง สอง สาม สี่ใช่ไหมคะเรียงลำดับอ่าข้อแรกผ่านไปแล้วเก่งมากเลยค่ะเด็กๆทำได้นะคะมาดูโจทย์ข้อที่สองเลยค่ะ ข้อที่สองที่ปิดให้มาตัวแรกนะคะเก้า หก อืม แปด แล้วก็เจ็ดนะคะเก้า หก แปด เจ็ด เด็กๆทำสิคะว่าไหนลองทำเนี้ยว่าเลขอะไรน้อยที่สุดเก้า หก แปดแล้วก็เจ็ดเลขอะไรน้อยที่สุดคะ อ่า ดูข้างบนนะคะใช้วิธีที่ครูอิฐบอกไว้ดูข้างบนนะคะมีเลขศูนย์ ถ้าเราไม่มีตัวเลขเราดูที่นิ้วมือนะคะ นิ้วมือศูนย์ ถ้าเป็นศูนย์ก็ใช้กำปั้นแล้วก็นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบใช่ไหมคะถ้าไม่มีตัวเลขแต่ตอนนี้มีตัวเลขใช่ไหมคะมองไป ดูสิคะว่าศูนย์ของเราไม่มีหนึ่ง สองมีไหมไม่มีสามมีไหมคะไม่มีสี่ไม่มีห้ามีไหมคะไม่มี หกอ่าดูหก หกหัวอยู่ข้างบนหรือข้างล่างคะเด็กๆอย่าหลงนะคะใช่แล้วค่ะหัวอยู่ข้างล่างแล้วดูสิคะว่าตรงกับตัวไหน ตัวที่สองใช่ไหมคะกากบาททิ้งตัวเลขหกนะคะแล้วเอาเลขหกลงมาเขียนเป็นตัวแรกนะคะ เติมตัวแรกของแถวเลยนะคะ อ่าเราได้ตัวแรกคือเลขหกน้อยที่สุดนะคะต่อจากเลขหกเด็กๆดูข้างบนเลยค่ะ อ่าคือเลขอะไรคะ เลขเจ็ดใช่ไหมคะเราเอาเลขเจ็ดนะคะที่เป็นตัวสุดท้ายของแถวนี้มาเติมเลยนะคะต่อจากเลขหกเป็นตัวที่สองเราได้หก เจ็ด เจ็ดแล้วอะไรคะเด็กๆอ่า ใช่แล้วค่ะแปด แปดอยู่ตัวที่สามของแถวที่โจทย์ครูอิดให้ใช่ไหมคะเอาแปดลงมาเติมแล้วอย่าลืมกากบาททิ้งด้วยนะคะ เราได้สามตัวแล้วตัวสุดท้าย เลขอะไรคะ ใช่แล้วค่ะเพราะข้างบนมันก็เลขเก้าใช่ไหมคะเหมือนกับข้างล่างที่มีตัวเดียวเราเอาเลขเก้ามาเติมได้แล้วนะคะเราได้ เลขน้อยไปหามากคือหก เจ็ด แปดแล้วก็เก้าค่ะ อ่า ทีนี้ครูอิดจะเอาโจทย์อีกข้อหนึ่งมาให้เด็กๆทำนะคะ อ่าโจทย์ข้อนี้นะคะ มีตัวแรกนะคะ เลขศูนย์ตัวที่สอง เลขสิบ ตัวที่สาม เลขห้า นะคะมีแค่สามตัวอ่าเด็กๆลองทำเลยนะคะ อันดับแรกเราดูที่ไหนก่อนใช่แล้วค่ะเราดูที่ตัวเลขที่เรามีตั้งแต่ศูนย์ถึงสิบนะคะ ดูสิคะว่า เริ่มจากตัวแรกคือเลขอะไรคะ ใช่แล้วค่ะเลขศูนย์แล้วในโจทย์มีไหมคะมีใช่ไหมคะมีแล้วกากบาททิ้งก่อนค่ะแล้วเอาเลขศูนย์มาเติมเลยนะคะศูนย์คือตัวที่น้อยที่สุดนะคะ ต่อจากเลขศูนย์คือเลขอะไรเด็กๆดูสิคะดูเลยค่ะ หนึ่ง สองมีไหมคะไม่มีทั้งสองตัวเลยสามไม่มีสี่มีไหมไม่มี ห้ามีไหมคะมีใช่ไหมคะเอาเลขห้ากากบาททิ้งเลยนะคะ ในโจทย์ที่มีมาแล้วเอาเลขห้ามาต่อจากเลขศูนย์เลยค่ะ ต่อไป ต่อไปเหลือสุดท้ายยังไงก็ใช่ใช่ไหมคะสิบ แต่เราจะให้แน่นอนเราดูที่ข้างบนแถวเลยค่ะห้าแล้วก็อะไรคะหก แล้วก็อะไรคะเจ็ด แล้วก็อะไรคะแปดแล้วก็อะไรคะเก้าแล้วก็อะไรคะสิบใช่ไหมคะมันจำง่ายๆว่าเลขศูนย์ถึงสิบมีอยู่เลขเดียวที่มีสองตัวนะคะในในจำนวนของศูนย์ถึงสิบเราเอาเลขสิบมาเติมตัวสุดท้ายแล้วกากบาททิ้งด้วยนะคะ เราก็จะได้เลขที่น้อยไปหามากคือศูนย์ ห้าแล้วก็สิบค่ะ อ่าเสร็จแล้ว อ่าเด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ค่ะเยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆเด็กๆคะ นี่คือการเรียงเลขน้อยไปหามากนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะการเรียงเลขน้อยไปหามากที่ครูพาเด็กๆเรียนรู้ครูว่าเด็กๆพอจะเข้าใจแล้วก็เริ่มมีทักษะแล้วนะคะ เด็กๆเอานิ้วมือของเรานะคะมาใช้ให้เป็นประโยชน์ในการนับเลขนะคะ ค่ะเรานับได้ยิ่งศูนย์ถึงสิบนี้ยังไม่ใช่เลขมากเราสามารถใช้นิ้วมือของเรานะคะมาทำการนับหรือการบวกได้เลยนะคะหรือแม้กระทั่งการเรียงลำดับเลขน้อยไปหามาก นะคะเด็กๆอยู่บ้านนะคะอย่าลืมทบทวนบทเรียนแล้วก็ที่ครูให้ทำไว้นะคะก็ทบทวนแล้วกลับไปดูคลิปเก่าๆนะคะก็จะทำให้เด็กๆนะคะมีทักษะทางคณิตศาสตร์และเป็นนักคิดที่ดีได้นะคะสำหรับวันนี้ครูลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ